สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรก้าวหน้า5G พ้อกับพี่น้องอีกแล้วครับมื้อนี้ตอนสองเนาะ สำหรับการเยี่ยมชม สวนเกษตรหนึ่งไร่พี่น้อง โคกหนองนาหนึ่งไร่ของท่านสังเวียนแจ่มศรีพิกัดบ้านดงตาดทอง หมู่ที่ 10ตำบลโพธิ์ศรีอำเภอปางกู จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้ก็เว้าต่อจากฝรั่งคลิปที่แล้วนะครับ นี่มีผักบุ้งแก้วพี่น้อง ผักบุ้งแก้ว เพิ่นก็ปลูกไว้ ตัวนี้ปลูกในน้ำพี่น้อง แล้วก็มีผักนี่แหละพี่น้อง ผักตาลปัตรบ้านเฮา ผักก้านจอง เอาไปกินกับหยังกะแซ่บเพิ่นว่า บ่ว่าแต่ตำส้มหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เพิ่นเก็บขายซุมื้อนะครับ โดยเฉพาะร้านค้าหรือว่าพี่น้องเฮาอยู่ในหมู่บ้านชุมชนเพิ่นก็สั่งมัดละ 5 บาท 10 บาท เราก็เก็บขายตลอดนะครับ นี่ปลูกบ่หลายนะ ผักก้านจอง ผักตาลปัตร นี่ย่างไปตำแต่เงินเรา ตำบักสีดา <laughs> ตอนนี้เราก็บอกว่ามีรายได้เสริมนะครับ พี่น้อง เพราะเราเฮ็ดบ่คือหมู่พี่น้อง เป็นหยังจะว่าเฮ็ดบ่คือหมู่นี่ เราขายผักขะแยง ผักขะแยงนี่เบิ่งพี่น้องเพิ่นขาย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วเนาะ เอาฝากช่องก่อน
สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวนะครับ ช่องตอคนรุ่นใหม่ ตอเต่าแล้วก็จุดคนรุ่นใหม่ ฝรั่งแช่บ๊วย มวยไทยไก่ชน บ่แม่นคอคนเด้อ คอควาย คนรุ่นใหม่ กะ ครับ มื้อนี้เอาความรู้มาฝากหนึ่งอย่าง นี่ แก้วละ 10 บาท
แก้วละ 10 บาทพี่น้อง
แก้วละ 10 บาท กินได้เทื่อนึง ตัดออกเพียงนี้แล้วก็เอาไปแกง
เออ
อีกหลายมื้อก็สิออกมายาวคือเก่า
บ่ต้องเปลี่ยนกระถาง
บ่ต้องเปลี่ยนกระถางครับ 10 บาทกินตลอด
เอาไปไว้
กินได้เบิดปี
เอาไปไว้เลาะครัวได้เลยเนาะ
แม่น เอาไปข้างครัวครับ บ่ต้องไปหดน้ำยาก น้ำน้อยเดียวเพิ่นก็อยู่ได้
โอ้ นี่นะครับ พี่น้อง เพิ่นเอาแก้วถ้วยกาแฟที่เหลือกินเนาะ
เอาแก้วกาแฟที่เหลือกินล่ะครับ มาเฮ็ด
ใส่ดินใส่อันนี้ไป คือจังว่าซื้อ 10 บาทนี่บ่แม่นกินเทื่อเดียวแล้วก็เหี่ยวพี่น้อง คือว่าตุดกินเท่าที่จำเป็นเนาะ
แม่น ได้กินตลอดเลย
เออ นี่เราว่าอย่างน้อยๆก็กินเป็นเดือนละ 10 บาทเนาะ
นี่
นี่เพิ่นเฮ็ดขาย
นี่ก็ยังบ่ทันพร้อมขาย แต่ว่า
เออ กระถางละ
50 บาทครับ
จักบาทก็
50 บาท
50 บาทพี่น้อง กระถาง
ถ้าแกงห้าหม้อ
เออ กระถางใหญ่พี่น้อง ตัวนี้สามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ หรือว่าพี่น้องสิเอาไปเป็นของฝากของต้อนเนื่องในโอกาสต่างๆได้นำได้นี่ แนวมึงเนี่ยนะ มันเป็นของมีประโยชน์นะครับพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย
ตั้งไว้ในครัว กินตลอดปีอีกแล้วครับนี่
นี่เพิ่นบอกว่าเลี้ยงจนติด อยู่ในกระถางเรียบร้อยนะครับ กระถางละ 50 บาท ผู้ใดสนใจนี่ สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ได้บอกไว้นะครับ ตามเฟซของเรานะ นี่คือรายได้ เขาเอิ้นว่าเฮ็ดโคกหนองนาก็สิมีรายได้รายวันพี่น้อง นี่ล่ะรายวันเรา รายเดือน รายปี แล้วก็เป็นไม้อนาคต เราก็ปลูกไม้อนาคตไว้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้มีทีมงาน เขาเอิ้นว่าอิหยังก็
โครงการโคกหนองนา
โคกหนองนาของ
ย่างมาชมทางพี้ครับ เดินมา
เพิ่นมาเยี่ยมชม เพิ่นมาเอาแฮงบ่ เพิ่นว่าบ่ ลง
มาเอาแฮง
มาเอาแฮงกัน เพิ่นมาปลูกต้นไม้พี่น้องนะ เพิ่นก็ได้มาไอ้นี่ล่ะ มาซอย เป็นการ เขาเอิ้นว่าเอาแฮง คล้ายลงแขกแล้วพี่น้อง เยี่ยมชมให้กำลังใจกันเนาะ แต่ละหม่องแต่ละบ่อน
เกษตรแดงใหญ่ต้นนี้ครับ นี่ ฮากเพิ่นกำลังสิขึ้นทะลุขึ้นออกมาโดยอัตโนมัติ
นี่พี่น้อง ที่จริงข่านี่มันเป็นการลงทุนที่บ่หลายนะพี่น้อง เพิ่นขายเหง้าละ 300 บ่
แม่น เหง้าเล็กๆขายไป
ตอนนี้
300
ตอนนี้เหง้าบ่ใหญ่แฮง บ่แม่นเหง้านี่นะครับเหง้านี่
ได้ 10 เดือน ได้ 10
เหง้านี่ยังบ่ทันขายนะครับ
เหง้านี่มันน้อยอยู่
เพราะว่าก็ประมาณพอดี พอดีปลูกได้ประมาณจักกอ ห้ากอ 10 กอ
อันที่
300 นะ
300 นั่นประมาณได้ 10 กอ
โอ้ ได้ 10 กอพี่น้อง
แต่ว่าถ้าใหญ่ๆ กว่าจังซั่นนะก็แถวนั้นก็กอละ 500
โอ้ นั่น พุ่น พุ่น ทั้งพุ่น กอหนึ่ง เป็นกอใหญ่
เคยขายกอละ 500
กอข้ามปี
แม่นครับ มันข้ามปีสิ
มันต้องจังซี่เนาะ เอาให้ฮู้คือว่ากอข้ามปี คือว่ากอใหญ่แล้วพี่น้อง เพิ่นสิขายกอละ 500 นี่ปลูกได้ประมาณ เอาไปขยายได้ประมาณ 20 กอพุ่นละมั้ง
ได้ 20 กอ ครับ
อันกอ 300 ได้ประมาณ 10 กอแล้ววะนะครับ พี่น้อง นี่ เพิ่นเอาแฮงสามัคคีกันมื้อนั้น เพิ่นก็มาปลูกไม้ป่านำ
เพิ่นก็มาซอยปลูกต้นฝรั่ง
นี่ไม้อนาคตยางนา
แล้วก็มาปลูกต้นยางนานี่
ยางนาพร้อมกับเชื้อเห็ดระโงก เดี๋ยวอีก 3 ปีก็คือสิมีโอกาส ฝรั่งก็สิเป็นไม้ที่บอกว่ามีรายได้ เราก็สิตัดทั้งที่ละพี่น้อง คือว่าแต่งกิ่งไปเรื่อยๆ มันก็ออกไปเรื่อยๆ เนาะ
ย่างไปบ่อนใดก็มีแต่ผักบุ้ง ก็อย่าแปลกใจ
พุ่นน่ะพี่น้อง
ผักบุ้งก็สิมีทั่ว
ผักบุ้งมันก็เป็นรายได้ซุมื้อเนาะ
รายได้ทุกวัน
กินซุมื้อ ขี้ซุมื้อ นี่ล่ะพี่น้อง แต่เฮาต้องพยายามปลูกของที่มันสิ้นเปลืองนะ จำเป็นต้องกินซุมื้อนะ เห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดการเกษตรแบบว่าสร้างรายได้ซุมื้อนะครับ นี่ฝรั่งเพิ่นปลูกใหม่ก็มีนะ ข้างๆ นี่เพิ่นก็ยังมีแปลงนาไว้ถ้าเฮ็ดอยู่นะครับ นี่
เฮ็ดนา ข้างๆ เฮ็ดข้าวก็มี มาเบิ่งกอใหญ่ๆ ทางพี้
ไปเบิ่งกอใหญ่ๆ แล้วเนี่ย มื้อนี้ก็ ให้พี่น้องถ้าเฮาได้เบิ่งข่าเกษตรแดงใหญ่เพิ่นว่าเนาะ
เบิ่งทีละดอก
ตัวนี้บักสีดาตัวนี้มันปลูกตั้งแต่เริ่มแรกบ่
แม่นครับ
ตัวนี้มันเป็นปีแล้วติ
ปลูกตัวนี้ปลูกก่อนซุมนั่น
ตัวนี้ประมาณ
ตัวนี้ได้อันน่าสิได้ส้นขวบพอดี
โอ้ เพราะว่าสิปลูก ตัวนี้เป็นปีแล้วนะครับ พี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นยังบ่ทันได้ขุดโคกหนองนา โคกหนองนาเพิ่นได้ 10 เดือนแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็น่าสิได้ปีหนึ่งแล้วแล้ววะ นี่ละจังสิพามาเบิ่งเกษตรแดงใหญ่บอกว่าต้นที่มันได้ขวบปีนะครับ เพิ่นขายกอละ 500 บาทพี่น้องนี่ละ
นี่กอละ 500 คือหลุมนี่มาเบิ่ง
กอละ 500 บาทนี่ก็อันคนโอบสองคนโอบนะพี่น้อง นี่ละ
ยกกอเลย
เออ ยกกอไปเลย ยกเหง้าไปเลย เราบอกว่าขยายได้บ่ต่ำกว่า 20 กอเนาะ
แม่นครับ
กอละสี่ต้นนะ
แม่น
สี่ห้าต้นแล้วแต่นะครับ
เบิ่งอันพื้น
เออ เบิ่งเพิ่นมัน
ปกติเพิ่นจะสูงกว่านี้
ครับ
นี่ที่เห็นใบแดงๆอยู่จังซี่ บ่ต้องตกใจเด้อ
อายุมันหลายบ่
ยามฝนบ่ ยามฝนเพิ่นสิ
โอ้ น้ำมันเกินเนาะ
บ่ เพิ่นเป็นหยังบ่ฮู้แต่ว่าถ้ายามแล้งนี่สิแตกมาเหอะมาเห
บ่
ใบสวยงามเลย
เออ
ใบสวยงามนี่ถึงนี่บ่กระทบ
ก็แสดงว่าเพิ่นบ่ได้มักน้ำแฮงที่
แม่น บ่ได้กระทบกระเทือน บ่ตายบ่หยัง
นี่ล่ะพี่น้อง
ถึงสิปลูกโคกปานใดเพิ่นก็สิเป็นแต่ใบลายจังซี่
เออเบิ่งเอา
แต่เพิ่นบ่ได้ตาย เพิ่นแฮงสิงาม
อย่าตกใจเด้อ หน้าฝนนี่ว่ามันมีใบลายใบด่าง มันบ่แม่นว่าไอ้ข่าด่างนะพี่น้อง มันเป็นฤดูกาลของมันเนาะ เออ ฤดูที่มันน่าสิเป็นไวรัสอีหยังนี่ล่ะ เฮ็ดให้ใบด่างได้เนาะ
ใบด่างถือ
เออ ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวถึงหน้าแล้ง เดี๋ยวเขาเจ้า ถ้าเฮาให้น้ำให้ปุ๋ย เดี๋ยวก็ปกติเนาะ
ครับผม
เออ มื้อนี้ถ้าเฮาก็ได้เนื้อหาสาระพอสมควรนะครับพี่น้อง เออ มาย่างเบิ่งรอบโซนทั้งนี้ ไปเรื่อยๆก่อน เออ มื้อนี้ถ้าเฮาก็ถือว่าได้ความรู้ทางด้านผักขะแยงเนาะ ผักขะแยงแล้วก็เสริมด้วยผักบุ้งแก้ว แล้วก็ข่าเกษตรแดนไงนะครับ เออ มีขายอยู่เหง้าประมาณ 6-7 เดือน แล้วก็บอกว่าประมาณ 300 บาทนะครับ การข้ามปีแล้วก็ 500 บาท คันผู้ใดต้องการเอาข่าเกษตรแดงใหญ่ไปปลูกนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ หรือว่าติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับ เกษตรก้าวหน้า 5G พร้อมสิเป็นช่องทางสื่อกลางให้กับพี่น้อง ถ้าเฮาเป็นผู้ประสานให้กับพี่น้องเฮานี่ ได้มีโอกาสได้พ้อกับของดีๆ เอาไปปลูกไว้ในไฮ่ในสวนนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้รายวันรายเดือนรายปีเนาะ อยากสร้างรายได้ซุมื้อกะ ติดตามช่องเกษตรก้าวหน้า 5G นี่แหละครับ โอ้ นี่เพิ่นมีอีหยัง อีกา
อีกาเทียมครับ
อีกาเทียมพี่น้อง เบิ่งเพิ่นได้อีกาเทียมมาตั้งไว้ ปกตินี่มันสิมีกานะครับ มา
จิก
มาจิกบักสีดาเนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นลักษณะ หลังบ้านเพิ่นก็เอาไม้หีบไปคีบถ่านห้อยไว้ เพิ่นว่าเป็นเทคนิคเฮ็ดให้กามันมาบ่เข้าสวนนะพี่น้อง เทคนิคไผเทคนิคมันเนาะ แนมไปทางนี้ก็เกษตร ไอ้ข่าเกษตรแดงใหญ่เป็นแถวยาวเลยพี่น้อง
นี่ครับ นี่กอใหญ่ๆ มันจะเป็นต้นใหญ่ๆ แบบนี้
ต้นประมาณ 2 เมตรแล้วพี่น้องนี่ ตามความสูงนี่
นี่เพิ่นสิใหญ่
นี่ใบมันบ่หลาย มันก็สิสูงจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เอาพอหอมปากหอมคอ อย่าเบื่อกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนี่ย สิเอาเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ ที่พี่น้องเฮาเฮ็ดในชุมชน แล้วก็สามารถพี่น้องเฮ็ดตามได้เนาะ บ่อยากเอาฟาร์มหรือว่าหม่องที่เพิ่นเฮ็ด แล้วก็เพิ่นมีรายได้เดือนละแสนเดือนละล้าน บ่ต้องไปถ่ายเพิ่นหลายดอกตัวนั้น ลางเทื่อถ้าเฮาบ่กล้าเฮ็ดนำเนาะ ก็เอาไทบ้านเฮานี่ล่ะ เอาแบบไทบ้านไทบ้านนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะ เป็นช่องทางให้พี่น้องเฮาได้เรียนรู้นำกัน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ ยังมีโอกาสเนาะ สำบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ พี่น้องเฮา ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงประเพณีบุญเดือน 10 แซนโดนตานะครับ ทางด้านเขมรเพิ่นก็ว่ากันไปเนาะ พ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไป สวัสดีครับ
อย่าว่า